สวัสดีครับ เคยนึกย้อนกลับไปตอนเด็กๆกันไหมครับว่า นิทานก่อนนอนที่คุณพ่อคุณแม่อ่านให้เราฟัง เอ่อ เรื่องเล่าสนุกๆพวกนั้นน่ะ จริง ๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่ความบันเทิง วันนี้เราจะมาทำอะไรสนุกๆกันครับ เราจะมาลองไขรหัสภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ในนิทานพื้นบ้านของไทยเรานี่แหละ ซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับ บทเรียนพวกนี้เนี่ยมันยังทันสมัย แล้วก็ใช้ได้จริงมากๆเลยแม้แต่ในโลกยุคนี้ครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย มันคือหัวใจของการพูดคุยกันในวันนี้เลยก็ว่าได้ เราจะมาดูกันนะครับว่า เรื่องเล่าจากวันวานเนี่ยจะกลายมาเป็นเหมือนกระจก ที่สะท้อนให้เราเห็นตัวตนของเราได้ยังไง แล้วมันจะให้คำตอบกับปัญหาที่เราจะเจอกันอยู่ทุกวันนี้ได้จริงเหรอ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ คือต้องบอกว่านิทานเนี่ยมันก็เหมือนกับกล่องสมบัติที่ตกทอดกันมาเลยนะครับ ในนั้นน่ะไม่ได้มีแค่เรื่องสนุกสนุกๆให้เราฟังเพลินๆนะ แต่ข้างในเนี่ยโหเต็มไปด้วยบทเรียนล้ำค่าเลยครับ ไม่ว่าจะเรื่องความดีความชั่ว หรือว่าธรรมชาติจริง ๆ ของมนุษย์เรานี่แหละ ซึ่งทั้งหมดนี้มันถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น รอแค่ให้เรามาเปิดมันออกดูครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทเรียนแรกสุดคลาสสิกกันเลยดีกว่า เป็นศึกอมตะเลยก็ว่าได้นะ ระหว่างสมองกับกำลัง ทุกคนว่าอะไรจะเหนือกว่ากัน ซึ่งนิทานเรื่องราชสีห์กับกระต่ายเนี่ย ผมว่าเขาให้คำตอบที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงพลัง เป็นเจ้าป่าที่ใครๆก็ต้องกลัว ส่วนอีกฝั่งเป็นแค่กระต่ายตัวเล็กๆ ที่ดูแล้วแบบ โอ้ยจะเอาอะไรไปสู้เขาได้ใช่ไหมครับ แค่เห็นภาพก็รู้แล้วว่าใครเป็นต่อ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะสิครับ และแล้วจุดเปลี่ยนของเรื่องก็มาถึงตรงนี้ละครับ แทนที่จะยอมแพ้ไปเฉยๆ เจ้ากระต่ายตัวน้อย กลับใช้ไหวพริบเป็นอาวุธครับ มันรู้จุดอ่อนของราชสีห์ดี นั่นก็คือความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี มันเลยไปหลอกว่ามีราชสีห์อีกตัวที่เก่งกว่า แอบซ่อนตัวอยู่ในบ่อน้ำ แล้วเป็นไงล่ะครับ ราชสีห์ผู้ทะนงตน พอเห็นเงาตัวเองในน้ำปุ๊บ ก็กระโจนลงไปทันทีเลย โดยไม่ทันได้คิดอะไรเลยครับ จุดจบของราชสีห์ที่ก้นบ่อน้ำนั่นแหละครับ คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า ความฉลาดได้เปรียบกว่าเสมอ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะตัวใหญ่หรือแข็งแกร่งแค่ไหน แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับสติปัญญาได้อยู่ดี เอาละครับ หลังจากบทเรียนเรื่องสมองไปแล้ว คราวนี้เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งบททดสอบที่สำคัญมากๆของใจคนเรา นั่นก็คือ ความโลภครับ เราจะมาดูสองเรื่องเล่าที่ให้ภาพต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ เส้นทางหนึ่งเนี่ยนำไปสู่หายนะ แต่อีกเส้นทางหนึ่งกลับนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ชีวิตของคนเลี้ยงแกะคนนี้เนี่ยนะ มันเหมือนกับการเดินลงเหว ไปทีละก้าวทีละก้าวเลยครับ ทุกการตัดสินใจของเขาถูกความโลภเข้าครอบงำหมดเลย จากที่ได้รับโอกาสให้มีชีวิตใหม่แล้วแท้ๆ แต่เขากลับเลือกที่จะหักหลังคำสัญญา เพียงเพื่อสมบัติ และแน่นอนครับ สุดท้าย ความโลภนั่นแหละที่กลืนกินทุกอย่างไปจากชีวิตเขา แต่ทีนี้ลองมาดูเรื่องราวของคุณยายท่านนี้กันบ้างสิครับ โอ้โห มันช่างแตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหวจริง ๆ ไม่ว่าหม้อวิเศษใบนั้น จะเปลี่ยนจากทองคำกลายเป็นเงิน จากเงินก็กลายเป็นเหล็ก จนสุดท้ายเหลือแค่ก้อนหินธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่ง แต่เชื่อไหมครับว่า รอยยิ้มของคุณยายกลับไม่เคยหายไปไหนเลย เรื่องของคุณยายจึงสอนเราว่า ความรวยที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ของที่เรามีนะครับ แต่มันอยู่ที่ความพอใจในสิ่งที่เรามีต่างหากล่ะครับ และแล้วก็มาถึงหัวข้อที่ผมว่านะ น่าจะซับซ้อนแล้วก็ทรงพลังที่สุดแล้ว ในบรรดาอารมณ์ทั้งหมดของมนุษย์ นั่นก็คือความรักครับ ในโลกของนิทานเนี่ย ความรักไม่ใช่แค่เรื่องสวยๆ งามๆนะครับ แต่เป็นเหมือนดาบสองคมเลย คือมีทั้งพลังที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้และในขณะเดียวกันก็มีพลังทำลายล้างทุกอย่างได้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาสำรวจความรักใน สาม รูปแบบผ่าน สาม เรื่องเล่าที่แตกต่างกันครับ มีตั้งแต่ความรักที่ยอมเสียสละได้ทุกอย่าง ความรักที่ต้องใช้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ ไปจนถึงความรักที่มาพร้อมกับความเจ็บปวดที่แสนสาหัสเลยทีเดียว เรื่องแรกเลยครับ เป็นความรักของพ่อเพิ่ม ชายคนขับสามล้อธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ในสายตาของคนอื่น เขาอาจจะเป็นแค่คนหาเช้ากินค่ำแต่ในสายตาของลูกสาว พ่อคนนี้คือโลกทั้งใบของเธอครับ เป็นพ่อที่ยอมเหนื่อยยากลำบากทุกอย่าง เพียงเพื่ออยากจะเห็นรอยยิ้มและความสุขของลูก นี่แหละครับ คือความรักที่บริสุทธิ์แบบไม่มีเงื่อนไขเลยจริง ๆ ส่วนเรื่องที่สองเป็นการเดินทางของเจ้าชายไกรทองครับ คนที่ยอมบุกป่าฝ่าดง เจออันตรายสารพัดเพื่อไปทำลายคำสาปให้กับเจ้าหญิงที่เขารัก แต่จุดพีคของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ ความจริงแล้วคำสาปน่ะไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างเป็นแค่บททดสอบที่เจ้าหญิงสร้างขึ้นมา ก็เพื่อตามหาผู้ชายคนเดียวในโลก ที่จะยอมทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพื่อเธอ และเรื่องสุดท้ายครับ คือโศกนาฏกรรมความรักของขุนไกร ชายที่ต้องคำสาปให้กลายเป็นเสือสมิงในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เพื่อปกป้องผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจ เขาต้องยอมผลักไสเธอไปให้คนอื่นดูแล และทำได้แค่เพียงเฝ้ามองความสุขของเธอ จากในเงามืด นี่คือความรักที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของตัวเองอย่างแท้จริงเลยครับ หลังจากที่เราเดินทางผ่านเรื่องราวทั้งเรื่องของปัญญา ความโลภแล้วก็ความรักกันมาแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปกันแล้วล่ะครับว่า ภูมิปัญญาเก่าแก่พวกนี้ มันยังให้อะไรกับโลกยุคใหม่ที่หมุนไปอย่างรวดเร็วทุกวันนี้ได้บ้าง สไลด์นี้คือหัวใจของทุกสิ่งที่เราได้คุยกันมาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังของสมองที่เอาชนะกำลังได้ ความพอใจที่มีค่ามากกว่าความโลภ หรือความรักที่มีพลังทั้งสร้างสรรค์และทำลาย ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่ความจริงข้อเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือโชคชะตาของเราเนี่ยได้ไม่ได้ถูกขีดมาจากฟ้า แต่มันมาจากการตัดสินใจของเราเองล้วนๆเลย และสุดท้ายนี้ผมขอฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดต่อกันนะครับว่า ในโลกของเราทุกวันนี้ที่มันเต็มไปด้วยความซับซ้อนวุ่นวายเนี่ย ทุกคนคิดว่าบทเรียนโบราณข้อไหน คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ